ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับสมาชิกใน YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีนะครับการประกอบ สวิตชิ่งนะครับ180 แอมป์นะครับตามสั่ง ที่ลูกค้าได้สั่งมานะครับ ครับก็มาดูเนื้องานกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสายนะครับที่จะไปคีบเข้ากับแบตเตอรี่รถเรานะครับใช้เป็นทองแดงแท้นะครับ Red Lion 16 มิลครับ ก็จะเริ่มประกอบแล้วนะครับ ส่วนตรงตัว ที่เข้ากับสวิตชิ่งก็จะใช้เป็นหางปลานะครับ ครับนี่ก็เริ่มประกอบนะครับ เข้าสายเข้าอะไรเรียบร้อยแล้วก็ด้านข้างก็จะใช้เป็นแผ่นอะคริลิก 5 มิลนะครับยึด น็อตสกรูเกลียวปล่อยนะครับเป็นเกลียวสั้นนะครับ แล้วก็ติดพัดลมนะครับพร้อมระบายอากาศ ครับอันนี้ก็ตามสั่งลูกค้านะครับก็ส่งงานพรุ่งนี้นะครับ180 แอมป์นะครับ เริ่มตั้งแต่100 แอมป์นะครับ120 แอมป์180นะครับ240หรือจะเอา200 แอมป์อันนี้ก็ตามสั่งลูกค้าเลยนะครับผม
ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ได้ใส่วัดม้วนไว้ตรงนี้ นี่พัดลม2ตัวนะครับอันนี้เราก็จะเป่าเข้านะครับเป่าเข้าให้มันออกด้านนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะมีพัดลมอยู่แล้วนะครับด้านหน้ามันนี่ทุกตัว อันนี้ก็จะเป่ามาใส่ตัวนี้ตัวนี้ก็เป่าใส่ตัวนี้นะครับ อันนี้เราทำเป็นไม่ได้สลับนะครับถ้าเป็นที่อื่นทองซับมันอาจจะมีสลับ2ตัวซ้ายขวา3ตัวแปะข้างอะไรแบบนี้นะแต่ว่าผมทำเป็นลายเดียวเลยนะ บวกก็คือยาวเลยบวกบวกบวก3ตัวลบลบลบ แล้วก็พัดลมเป่ากันนะครับ การทำงานก็จะดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ พัดลม2ตัวนะครับ ที่ไม่ใส่2ฝั่งนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ ลมมันตีกันนะครับถ้าเราใส่ฝั่งเดียวมันก็จะเป่าออกมาด้านเดียวถ้าเราใส่2ฝั่งลมมันก็จะตีกันนะครับมันจะไม่ระบายความร้อน ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นอะคริลิกนะครับเนี่ย อะคริลิกยึดน็อตสกรูนะครับเกลียวสั้นนะครับมันจะไม่ทะลุไปถึงชิ้นงานนะครับแค่ยึดกับเหล็กตัวนี้นะครับ ส่วนมือจับตัวนี้ก็จะเป็นอะคริลิกนะครับ อะคริลิก8 มิลนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้อะคริลิก8 มิลแล้วก็ตัดนะครับเข้าลูกนะครับให้ยกง่ายสะดวกสบายนะครับ ส่วนสายไฟตัวนี้นะครับเป็นทองแดงแท้นะครับเป็นทองแดงแท้แล้วก็เป็นสายไฟอ่อนนะครับ ซึ่งมันจะให้ตัวได้นะครับเวลาเราจับอะไรเงี้ยนะครับ มันจะไม่มาเขย่าขั้วตรงนี้ ถ้าสายไฟตัวนี้มันแข็งนะครับมันจะมาเขย่าขั้วเกลียวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะทำให้ปริ้นงานข้างในนะครับมันแตกร้าวได้ง่ายนะครับ แล้วก็เอาเป็นสายอ่อนถ้ามันขยับอย่างเงี้ยสายไฟมันก็ขยับนะ มันอ่อนทำให้ตัวได้มันขยับได้นะครับมันก็จะทำให้ปริ้นงานตรงนี้นะครับทนทาน นะครับปริ้นงานมันจะไม่ร่อนง่ายนะครับเพราะว่าปริ้นงานด้านในมันเป็นรอยบัดกรีนะครับบัดกรีอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ60 แอมป์ ใกล้ๆก็ได้ อันนี้ผมกลับกล้องนะครับ อาจจะมองกลับด้านกัน 60 แอมป์ 12 โวลต์ 60 แอมป์ 3 ตัวก็เป็น 180 แอมป์เต็ม อันนี้นะครับสายกาวนี่สีเหลืองนี่นะครับ เอาไว้ ทำให้เรียบร้อย เอาไปเสียบลงดินนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ มันสามารถที่จะวางกับดินได้เลยนะครับ สายไฟสายไฟที่ทำมาให้เนี่ย มันยาวนะครับ ยาว1 เมตรนะครับ เส้นละ1 เมตร สูงมากเลยครับ ยาวมากเลย สายยาว แต่ถ้าเป็นรถกระบะเตี้ยนะครับรถเตี้ยก็เอาตัวนี้วางกับดินอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาสายนี้เสียบลงดินนะครับ สายกาว เส้นนี้ก็เสียบลงดินไปนะครับกันไฟเสถียรนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่ยกสูงนะครับ ก็อาจจะต้องหาเก้าอี้นะครับ มาวางตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาไปคีบแบตได้เลยนะครับ สีแดงนะครับ คีบขั้วบวก สีดำนะครับ คีบขั้วลบ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะใช้เป็นน็อตนะครับ ขันให้ แล้วก็ ส่วนสายไฟนะครับ ก็จะบัดกรีเข้ากับหางปลานะครับ แล้วก็ขันน็อตเบอร์ 10เข้าให้ นะมันก็จะทำให้มัน โดนความร้อนแล้วมันไม่ดำนะครับ เราขันน็อต ถ้าเป็นระบัดกรีมากๆ มันร้อน มันดำนะครับทำให้กระแสไฟมันผ่านนานๆไปแล้วมันจะขึ้นขี้เกลือได้นะครับ นี่ก็เวลามันร้อนมันก็ไม่หลุดด้วยนะครับ เป็นน็อตขันไว้ แข็งนะครับ อันนี้เป็นหัวแข็งมากใหญ่ 180นะครับ 80 แอมป์ 180 แอมป์แท้นะครับ ราคา 3,200 นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่สั่งมาจากทางช่อง YouTube เดี๋ยวนี้ก็จะทำเป็นตัดต่อในการทำลงให้ดูนะครับ ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาลองกันครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะได้ลองแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งลูกค้าด้วย ตัวนี้นะครับผมตั้งไฟไว้ที่ 13.8 นะครับ แต่มันก็ขึ้นมา 13.9 นะครับ แต่ไอตัวเนี้ยมันอาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างนะครับ แต่ผมใช้มิเตอร์จับดูมันมา 14 อยู่นะครับ เดี๋ยวจับดูที่มิเตอร์แล้วกันนะครับ มิเตอร์มันจะมา 14.3 นะครับ เพราะว่าผมตั้งไว้อยู่ประมาณ เฉลี่ยแล้วมันอยู่ประมาณ 13.8 ถึง 13.9 ประมาณ 14 อยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เทียบกัน แต่ตัวนี้มันจับค่ารายละเอียดไม่ค่อยเท่ามิเตอร์นะ มิเตอร์จะละเอียดกว่า ก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ 13.8 ถึง 14 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวนี้ ที่ผมบอกว่าช็อตไม่พังนะครับ จริงไหมนะครับ อันนี้ปลั๊กไม่ได้ถอดนะครับ ติดอยู่ช็อตดูนะครับ ตัวนี้ดูไฟตรงนี้นะ ดูตรงนี้ นะครับ มันดับนะครับ สมมติว่าอันนี้ สมมติว่าเราคีบสายลบอยู่ที่แบตนะครับ แล้วตัวนี้เราหลุดไปเจอตัวถังหรือว่าไป ทำให้มันเกิด spark ช็อตกัน มันก็จะไม่เสียหายนะครับ ถ้าเราออกมาครับ มันก็กลับมาใช้งานได้ทางเดิมนะครับ ติดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีระบบกันช็อตนะครับ ส่วนพัดลมนะครับ ตรงนี้ นะครับ มันจะทำก็ต่อเมื่ออุณหภูมินะครับ มันร้อน นะครับ มันจะทำตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ พัดลมไม่ได้เสียนะครับ เสียปุ๊บ มันจะไม่ทำนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่ง นะครับ ให้อุณหภูมิมันได้นะครับ แล้วมันก็จะทำงานของมันเองนะครับ ทั้ง3ตัวนะครับ เป็นระบบเดียวกัน นะ รู้สึกว่าตัวนี้ เริ่มมีออกมาแล้ว มันเป่าจากฝั่งนี้มานี่นะครับ มันจะระบายความร้อนออกมาด้านเดียว มันก็จะดีกว่านะครับ ดูนะครับ มันทอดนะครับ ติดเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ปกติ นี่ก็เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณครับที่สั่งมานะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ทางใต้คลิปนี้เลยนะครับผม